สุดจากกันต่อเนื่องเต็มเครื่อง 11 วันติดและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 5 ทีมที่ให้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปครับมาตามนัดเต็มเครื่องถึง 4 ครับยกไป 1 ครับและส่วนตัวการตีในชมรมนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มเครื่องกระเบื้องแตกเป็นคืนที่ 11 ติดต่อกันแล้วครับเมื่อวานตัวเน้น VP ตัวการันตีที่จัดวางไว้ให้ครับ 10K 4 ตัวมาตามนัดถึง 3 ครับยกไป 1 ครับโอ้โห เต็มเครื่องครับแถมชุดโครงการ 3 ให้อีก 1 ชุดครับ อย่างที่บอกครับบอลจะน้อยแต่ 100% ครับในครอบครัวในชมรมครับสดชื่นสดใสได้ไปต่อเป็นคืนที่ 11 เรียบร้อยแล้วโอ้โหใครได้ตามทั้งแนวทางหน้าช่องและในชมรมไปเมื่อคืนครับกดมาให้ผมหน่อยคนละหนึ่งหัวใจคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันครับและส่วนท่านไหนที่พลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ใหม่ครับและใครครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้ครับว่าจะเข้าดีหรือเปล่าครับคืนนี้เป็นคืนที่ 11 แล้วครับท่านพลาดตั้งแต่คืนแรกแล้ว ผลงานอย่างนี้ยังไม่เข้าอีกเหรอทางเข้าครับผมไปวางไว้ให้ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับพร้อมผลงานในแต่ละวันไม่ต้องพูดเยอะครับรู้มือกันอยู่เอาละวันนี้ไม่ต้องพูดล้ำทำเพลงครับบอลจะน้อยแต่ก็จัดมาให้ 100% เหมือนเดิมครับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 5 ทีมที่น่าเลือกคุณเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปไงมาคู่หนึ่งครับไปกันที่ฟุตบอลถ้วยของประเทศอียิปต์ครับซามาแลกครับเจ้าบ้านวันนี้ครับจะพบกับผู้มาเยือนอย่างสโมฮาครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างซามาแลกได้เลยครับในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นฟอร์มการเล่น head to head ทุกอย่างครับที่เจอกันมาเป็นซามาแลกทำได้ดีกว่าทั้งหมดครับและวันนี้ความได้เปรียบพวกเขาทำให้พวกเขาเล่นในบ้าน 90 นาทีต้องบังคับถึงชนะมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาเพราะนั้นคู่นี้ครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่ซามาแลกคู่2ครับซาอุดิอาระเบียโปลีครับวันนี้หยิบยกมาให้ 1 คู่ที่น่าสนใจครับในออมครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับอัลอานัตมาครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ผมมีให้2 ออปชั่นครับออปชั่นที่1ครับเลือกลุ้นเลือกเชียร์เลือกอยู่ไปที่เจ้าบ้านอย่างเนออมครับและออปชั่นที่2 over score 90 นาทีขอ 3 ประตูครับคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านจะเปิดบ้านชนะแบบขาดลอยเพราะนั้นจัดไป2ออปชั่นครับที่3ครับยังอยู่กันที่ซาอุดิอาระเบียโปลีครับอัลไฟฮาครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอัลฮาเซมครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องไปทางเจ้าบ้านทางทีมเยือนไปที่ over score ครับมองเข้าไปลึกๆครับดูเข้าไปถึงผลงานหลายๆนัดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมเกมรุกค่อนข้างดีและเกมรับค่อนข้างหลวมบวกกับ head to head เจอกันทีไรใส่กันบรรลัยตลอดครับมองดูแล้วคู่นี้ไม่น่าพลาดสำหรับ3ประตูในคืนนี้คู่นี้จัดไป over score 90 นาทีครับคู่4ครับย้ายไปดูกันที่บอลอิสราเอลกันบ้างครับอาโปเอลเทอาวีฟครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับแอดด็อก MS ครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์เลือกอยู่ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาโปเอลเทอาวีฟครับในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นอันดับบนตารางคะแนนฟอร์มการเล่นทุกอย่างพวกเขาดีกว่าหมดทำให้โจแสวันนี้ไหลเข้าข้างเขาครับต้องบังคับถึงชนะและต้องมีถึง2ถึงจะเฮเต็มมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาคู่นี้จัดไปที่อาโปเอลเทลอาวีฟครับคู่ท้ายครับคู่ที่ 5 ยังอยู่กันที่ฟุตบอลของอิสราเอลครับอาโปเอลเปต้าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจออาโปเอลคามีนครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ผมมีให้2ออปชั่นครับออปชั่นที่ 1 ให้ไปที่อาโปเอลเปต้าครับมองว่าวันนี้เปิดบ้านชนะแน่นอน 2 ประตูและออปชั่นที่2ครับ over score 90 นาทีครับมองว่าเจ้าบ้านจะเปิดบ้านแบบยำใหญ่ใส่ เต็มเครื่องเต็มกำลังแน่นอนครับวันนี้เจ้าบ้านชนะและชนะแบบขาดแน่คู่นี้จัดไป2ออปชั่นครับ